สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำการใช้ โอริงตัวนี้นะครับสำหรับพี่ๆทุกท่านนะครับที่ใช้ตัว bottomless นะครับ แล้วมีอาการเกลียวเนี่ยคลายตัวเมื่อเจอแรงดัน หรือว่าเราบดละเอียดมากๆเนี่ยแล้วเรากดแล้วแรงดันมันเอาชนะ แรงเสียดทานเดิมของ โอริงที่อยู่กับ Shawer เดิมนะครับ ครับผมผมจะมาแนะนำวิธีการใส่นะครับ ก็คือว่าเวลาที่พี่ๆจะซื้อตัว bottomless ตัวนี้ไปใช่ไหมครับ ทางเราเนี่ยก็จะแถม โอริงตัวนี้ให้นะครับ แล้วก็วิธีการใช้งานนะครับก็คือว่า ใส่ทับกับ โอริงเดิมไปเลยนะครับ เพราะว่า โอริงตัวนี้เนี่ยสเปคเดียวกับ ตัวที่ใช้ใน bottomless ของ Alarm นะครับ แต่ว่าจะเป็น food grade แล้วก็มีความ ยืดหยุ่นมากกว่าครับผมนี่ครับก็ใส่เข้าไปใช่ไหมครับ มันจะเห็นได้ว่ามันย้วยอ่ะ ย้วยก็คือค่อยๆกดลงไปครับ ค่อยๆกดแล้วก็ค่อยๆดันลงไปให้มันแนบกับตัวฝามากที่สุดครับ สักครู่นะครับ นี่ครับ กดแล้วก็ดันนะครับ พยายามให้ไม่มีแกลบนะครับ พอกดไปเนี่ยเราแบบ ไม่มีแกลบถือว่าผ่านนะครับ ค่อยๆกดครับ คือใส่แค่ครั้งเดียวครับ แล้วก็ใช้ได้ยาวๆเลยครับ ถามว่าจะ ล้างยังไงครับ ก็ เหมือนล้างปกติแล้วถอดออกมาแล้วก็อันเนี้ยแล้ว โอริงตัวเนี้ยมันรับ สามารถที่จะทนความร้อนได้ประมาณ สองร้อยสิบ แล้วก็ลบสี่สิบครับเนี่ยกดไปครับ เนี่ยมันก็จะเห็นได้ว่าย้วยนิดนึงใช่ไหมครับย้วยนิดนึงก็ค่อยๆกดครับผม เนี่ยครับมันจะทำให้การใส่ bottomless แล้วก็การซีลของเรามันแน่นขึ้นครับ เนี่ยวิธีเช็คว่าเราใส่แล้วโอเคหรือเปล่าครับ ก็ใส่ bottomless แบบ ที่ยัง สักครู่นะครับ ใส่ bottomless ที่ยังไม่ได้ใส่ basket นะครับ แล้วก็ลองสวมดู สวมดูแล้วก็บิดแน่นๆนะครับ แล้วก็จะสังเกตว่า โอริงเนี่ย แนบสนิทกัน ทุกตำแหน่งแล้วนะครับ เวลาบีบก็ไม่ต้องบีบแรงมากครับ เอาพอตึงมือครับ เนี่ยครับ ประมาณนี้ นะครับ โอเค ทีนี้ก็เวลาใช้งานก็ใช้งานได้ปกติเลยครับ มันแน่นแล้ว แล้วก็ใส่ basket นะครับ นะครับ โอเค ใส่ basket จะเห็นว่ามันจะเหลือช่องว่างประมาณ สามถึงสี่ มิลนะครับ คือไม่ต้องกังวลนะครับ คือสามารถใช้งานได้ปกติเลย ไม่ได้มีผลกับการใช้งานนะครับ แล้วก็สามารถที่จะวางแท่นเดิมได้ด้วยนะครับอันนี้ ครับผม โอเคครับ ประมาณนี้ครับ